อุ้ยตัวบักใหญ่เลย
ของไง
โอ้ตัวใหญ่มากปลาดุก
เหยื่อปลาดุกครับ
โอ
อันนี้ครับบ่ต้องเอาเทียละหลายเด้อ
้
บ่ต้องเอาเทียละหลายเอาเทียละซ้ำนี่ โอเค อันนี้ครับเหยื่อปลาดุกเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเช็คตัว
ครึ่งชั่วโมง
โอ้ตัวใหญ่คักตัวใหญ่คัก
ไอ้ ยอย ยา อาหารเย็นนี้ครับ แก้วมาแก้วมาพี่น้อง
ใช่ละคู่
เอาขู่มา เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวกัน
สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายครับ พี่น้อง FC บ่าวกล่องพนมไพร มาพบปะกันช่วงบ่ายมื้อวันหยุดกิจกรรมหลาย หลังจากมื้อเช้านี่พาไปรอให้รอหน้าเนาะพี่น้อง ช่วงบ่ายจะพาพี่น้องมา ลองสิปลาไปกินแต่ว่ามื้อนี้มาบอก สูตรหัวอาหารปลานะครับมาเบิ่งใกล้ๆ ตอนแรกว่าสิเอาไส้เดือนแหละพี่น้องขี้ไก่เดือน แต่ว่า ใหญ่ขึ้นมาแล้วมันเป็นข้าวๆจังได๋ดอก ก็เลยบ่ค่อยอยากบายปานใด บัดนี้ก็เลย ประยุกต์เอา แบบใหม่บัดนี้บ่เอาขี้ไก่เดือน ส่วนประกอบมื้อนี้จะมาแนะนำส่วนประกอบของหัวอาหารปลา เหยื่อปลา ที่เขาใส่ในบ่อตกปลาทั่วไปแหละพี่น้อง นะครับมีหยังแน่นะครับ มีส่วนประกอบ มี หัวอาหารปลาทั่วไป แล้วก็ห้ำ นะครับห้ำอ่อน เอาสองอย่างนี่ เอาหัวอาหารไปตำไปโขลกโขลกโขลกละเอียด ไปบดให้ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ แล้วก็เอามาผสมกับห้ำ มาผสมกับห้ำแล้วปุ๊บเราก็ใส่น้ำพอหมาดๆมาปั่นเป็นก้อน ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เอาไปใส่เป็นเหยื่อล่อปลา เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงเราไปเบิ่งทางล่างกัน ตอนนี้ผสมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเหยื่อ หัวอาหารปลาเหยื่อปลาที่ ดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างล่างนะครับมาพี่น้อง หลังจากที่ได้ปั่นส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับ มาลองเบิ่ง ปั่นประมาณนี้นะครับ เหยื่อ ที่เราได้ทำการบดให้เข้ากันนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง อาหารเย็นนี้ครับ แก้วมาแก้วมาพี่น้อง
ใช่ละคู่
เอาขู่มาไหม เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวกัน
นี่ครับพี่น้อง ประมาณครึ่งชั่วโมงครับสังหารไป4 ตัว แต่ว่าบักเหลืองไง2 ปีเลยเดี๋ยวมั้ง
บ่รู้
2 ปียัง มันเป็นเหยื่อปลาดุกครับสังเกตเบื้องแล้ว ปลาดุกติดที่ดี ห้ามกับหัวอาหารได้พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ บ่หลายดอกยัก10 ตัว พออยู่พอกิน
มันคือสิได้กินบ่กินปลาดุก
เดี๋ยวเอา ปลานิลตะเพียน
โอ้ยตัวบักใหญ่เลย
ของไง
โอ้ตัวใหญ่มากปลาดุก
เหยื่อปลาดุกครับ
โอ
อันนี้ครับบ่ต้องเอาเทียละหลายเด้อ
้
บ่ต้องเอาเทียละหลายเอาเทียละซ้ำนี่ โอเค อันนี้ครับเหยื่อปลาดุกเด้อพี่น้อง
ได้จักตัว
ครึ่งชั่วโมง
โอ้ตัวใหญ่คักตัวใหญ่คัก
ไอ้ ยอย ดึง ดึง นี่ตะเพียนบอกของ พี่น้องครับ บัดได้แถมมันเป็นเหยื่อปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เวลาไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 7 8 ตัวนะครับ นี่คือว่าพ่ออยู่พ่อกินเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือความสุขของ เกษตรกรบ้านเฮา วิธีของ ครัวเรือนโคกหนองนาโมเดลนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมการตกปลาของบ่าวกองพนมไพร ในแนวกินเที่ยงแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ